ทำยังไงก็ได้ให้รถไปเร็วที่สุดเราต้องเรียนรู้รถมันว่าเราออกแบบไหนรอบฟัง ฟังฟังเหลืองรถรอบว่าเออเราเร่งรอบมาขนาดไหน ถ้าคนนี้ขี่ได้นะเดี๋ยวเจอผมหมดแหละ
อ่า
ไม่กลัวอยู่แล้ว
ป๋า ไม่กลัวแน่นะ
เดี๋ยวผมเอาโนวาแบกรถ ใหญ่ๆให้ดูเนี่ย
เจอเจ อาร์ป๋าเฮ้ยเจอ
เนี่ย เจ
เจ อาร์ ว่ะ
เจอาร์ไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาคุยกับผมไอ้พวกนี้
แดกไหม <laughs>
เราต้องดูว่าเดี๋ยวเวลาเราขี่สนามจริงเราต้องมอบช่วงจังหวะเออต้องได้ออกเออต้องเอาจริงไม่ใช่เออกูเอาแบบไหนก็แบบนั้น มันจะไม่เก่งแล้วมันไม่ได้ คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวครับกลัวครับได้ครับผมไม่กลัวครับ
ใครเหรอ โคตรเซียน โอ้
ขอขอบคุณ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ บอกเลยว่าที่นี่นะครับ รถมือสองนะครับ เพียบมากมายมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนเลยนะครับ ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดีครับ และถ้าสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถกดลิงก์เข้าไปกรอกข้อมูลได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้
รถเล็กนะเออเราเราต้องดูว่าเดี๋ยวเวลาเราขี่สนามจริงเราต้องมอบช่วงจังหวะเออต้องได้ออกเออต้องเอาจริงไม่ใช่เออกูเอาแบบไหนก็แบบนั้น มันจะไม่เก่งแล้วมันไม่ได้ อย่าไปกลัวกับมันยิ่งออกได้แรงเราทีเนี้ยเราเล่นกับรถมันได้แล้วว่าเออเราออกรถอย่างนี้ได้แล้วเราก็เติมเติมเติมจนว่ารถไม่ไหวเขาจะได้ทำรถ ขึ้นไปอีกไม่ใช่โอ้โหทำรถขนาดนี้ออกก็ไม่ได้บอกก็ไม่ถูกอย่าอย่าไปคิด อย่าไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดเยอะ คิดว่าเออกูให้รถมันไปได้วิ่งได้แล้ว ช่วงจังหวะเราขี่มาเนี่ยเออเราต้อง ให้ชิดให้ให้ให้ได้ทำยังไงก็ได้ให้รถไปเร็วที่สุด ให้เร็วที่สุดไม่ใช่ว่าเออเนี่ยออกอ่ะออกก็เขาไม่ต้องไปออกชิดมากก็ได้แล้วออกให้งานอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งเลยตั้งออกเดี๋ยวเขาออกแล้วก็
ป๋าครั้งแรกที่พาโนวามาสนามใช่ไหม
เออ ใช่ครั้งแรกที่ให้มาดูเวลาให้มาซ้อมออกออกขี่ไม่ได้ว่าดูเวลาแต่ว่าให้มาซ้อมออกขี่ว่าเออขี่แบบไหนแบบไหน
แล้วอันนี้จับครั้งแรกไหวไหมเนี่ย กำลังจะลองครั้งแรกในชีวิตนะ
ไหวไหวตลอดเลยแต่ยังไม่ สิบมันตัวเนี้ยมันเพิ่งได้แค่สามเอง
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ยังมีแววไงมีแวว
ป๋าคิดว่าเขาต้องแก้ตรงไหนบ้างเดี๋ยวบอกดิ
แก้แก้ที่ตอน เราต้องเรียนรู้รถมันว่าเราออกแบบไหนรอบฟัง ฟังฟังเรื่องรถรอบว่าเออเราเร่งรอบมาขนาดไหนเออรถเราออกได้อ๋อออกได้อย่างเงี้ยเราต้องเล่นกับมันให้ได้รถถ้าโนวาถ้าเล่นกับมันได้
อ่า
เรามีโอกาสที่ขี่ลูกใหญ่ๆ open เดี๋ยวนี้ลูกไม่ใหญ่แค่ว่าเออลูกเนี้ยลูกแค่ห้าเก้าอะไรพวกเนี้ยเราก็เออทำไงให้รถมันเร็วแล้ว ถ้าเราบังคับรถอยู่ได้แล้ว เดี๋ยวเราทำได้เลยทำลูกใหญ่ๆได้
เอาง่ายๆคือป๋าจะบอกว่าอย่าไปกลัวรถใช่ไหมป๋าเอาไว้อยู่
ใช่อย่าไปกลัวกับรถแต่ว่าเราอย่าไปประมาทกับรถว่าเออเราเอ้ยขี่แล้วจะต้องอย่างงี้เราต้องดูรถขี่อะไรก๊อกอะไรแก๊กเราต้องดูน็อตหลวมอะไรหลวมเราต้องดูด้วยไม่ใช่ อ๋อให้ขี่ไม่ใช่เราต้องเอาความพยายาม คลัตช์ก็ต้องอยู่ในระดับนี้ที่เขาขี่ทั่วไปเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราขี่คลัตช์คลัตช์ต้องตึงเนี่ยกำคลัตช์มาเงี้ยเออเราหัดออกออกให้ได้กำคลัตช์อย่าไปกำปลายเพราะกำปลายมันช้าแต่ว่าถ้าเหนียวนะโอเคถ้านั่นเราก็กำคลัตช์ขึ้นมา เนี่ยกำคลัตช์ขึ้นมากำคลัตช์ขึ้นมาชิดๆน้องครับพอนั่นแล้วหัดลองลองอยู่เฉยๆแล้วลองปล่อยคลัตช์ดูว่าคลัตช์เราอยู่ระดับไหนเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาเห็นเขาปล่อยไหมเทพๆเขาปล่อยเงี้ยปล่อยปล่อยปล่อยดูว่า
พอรถเริ่มไหลกลับเข้ามา
อ่าใช่ใช่รู้ทุกอย่างอ่ะแต่ยังไม่ ฉลาดแต่ยังทำไม่ได้เนี่ยดิเนี่ยอย่างเงี้ยอ่าเราก็รู้อ่ากำกำอ่าตอนเนี้ยกำนิดเดียวพอนิดเดียวรถอยู่ปั๊บเนี่ยนิดเดียวไปได้ อ่ะลองไปดู
ไปลองดูลองดู
ลองดู
มาใส่หมวกกันน็อกด้วยเพื่อความปลอดภัยเออ
ใส่หมวกกันน้องกันน็อกเพื่อ เรา รถนั่นแล้วเราเติมต้องเติมให้ได้
ป๋าพูดตรงๆนะถ้าถ้ามันขี่ได้นี่ก็ไม่กลัวนะใช่ไหม
ก็มันก็ใช่ไง
โอ้โธ
เราก็จะได้ทำ
ไปต่อเนาะ
ให้เออเราจะได้ทำไปต่อมันไม่ได้ว่าเออเนี่ยทำให้มันขี่ว่าเออลูกเล็กๆเงี้ย
ใช่ อืม อ่า
ให้มันขี่ได้ให้มันเออนั่นได้
ใช่ วันนี้หลักๆก็ให้เขาลองฝึกออกตัวก่อนอ่า
ไม่ ให้เขาออกฝึกออกตัว
อ่าฮะ
ฝึกต่อต่อเกียร์
อ่า
ไอ้เรื่องเกียร์มันก็โอเคแล้วแหละแต่ว่าออกตอนเนี้ยเรามาหนักใจเรื่องการออกตัว
ครับ ครับ
อ่าบางครั้งออกได้ได้ดีบางครั้งออกแล้วออกไม่ได้เพราะเขา
อ่า เอาง่ายๆผมใช้คำนี้ได้ไหมป๋าผีเข้าผีออกได้ไหม
ก็ก็ใช่
เออ
มันผีเข้าผีออกมันไม่จำทิวใช่ใช่แต่ว่าอย่าไป
บางอันก็ดี
นั่นมันมากก็ไม่ได้เพราะว่าเด็กมันเพิ่งจะออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหม
ใช่ ต้องค่อยๆ หน้ายก
ไอ้อย่างเงี้ยพอเราออกมาเนี่ยเขาเขาไม่เขาไม่กดไง
อ่ะ
พอไม่กดแล้วมันมันเหวอเหวอ พอนั่นถ้านั่นก็เนี่ยฮะอ่าเออเนี่ย
เอ้ยไล่ละ
แสดงว่า เริ่มเริ่มมีทักษะเริ่มมีทักษะแล้วว่าออกรถลอยได้อะไรได้นี่แสดงว่า
ใช่ ครับ อ่า
เริ่มเริ่มรู้แล้ว
อ๋อ
ต้องต้องต้องพวกนี้มันเหมือนมีด
อ่า
ที่เราต้องทุบต้องเข็นมัน ต้องทุบต้องเข็นต้องสั่งสอนก่อนที่จะขี่ได้แล้วเดี๋ยวถ้าคนนี้ขี่ได้นะเดี๋ยวเจอผมหมดแหละ
อ๋อ อ่า
ไม่กลัวอยู่แล้ว
ปะ ไม่กลัวแน่นะ
เดี๋ยวผมเอาโนวาแบกรถ ใหญ่ๆให้ดู
เฮ้ยเจอแดดไหวเปล่า
เอาเดี๋ยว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 เราจะให้ให้มันออกได้เนี่ยเนี่ยอ่าออกมาอ่าเนี่ยออกมาเริ่มเริ่มออกมาอย่างเงี้ย
เฮ้ยดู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 
เออ แต่ว่ามันต้องทำทำสู้เขาทำสู้ยาก
เอาง่ายๆตอนนี้อยู่ที่คนแล้วล่ะ
อ่าอยู่ที่คนแล้ว
อ่ะเดี๋ยวจะดูจอดออกได้ไหม
ขี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าพอ งานเนี้ย นะพอเออเอออย่างเงี้ย
เฮ้ย พอได้
เออ เออถ้าถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยพอละหน้าลอยต้องให้มันขยับตัวเลยให้มันขยับตัวไปข้างหน้าพอเออเนี่ยขยับไปเลย
เอาง่ายต้องกดให้อยู่
เออเนี่ยเนี่ยรถลอยลอยสวยแล้วลอยสวยแล้วเติมเนี่ยพอแล้วมันแข็งแล้ว
อ่า
ถอนเลยถอนเกียร์สามต่อไปเลยแล้วรถมันจะออกไม่เร็ว
เดี๋ยวมันออกอีกรอบนึง
มันไม่มันยังไม่มีทักษะ เนี่ยนะเริ่มเริ่มเนี่ยโอเคถ้าอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวถ้ามันรู้จักช้อน
อ่า
ช้อนช้อนสามไปต่อได้นะ
อ่า
ถือว่า แต่เนี่ยมันก็เนี่ยถ้าเกียร์หนึ่งมันเติมเติมได้นะ
อื
แล้วมันจะออกได้เร็วกว่านี้อีก
ม เฮ้ยเจอเจ
เนี่ย
อาร์ป่ะเฮ้ยเจอ
เนี่ย เจ
เจ อาร์ ว่ะ
เจอาร์ไม่ต้องมาคุยไม่ต้องมาคุยกับผมไอ้พวกนี้
แดกไหม <laughs> เฮ้ยแดก เจ อาร์ เนี่ยเอ้า
เด็กมหาชัย
เฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
อันนี้ อันนี้เด็กมหาชัย
อ๋อ
ต้อง
มา
มันไม่เอา
อ่ะ อีกรอบนึง
เนี่ยนะใช่เริ่มเริ่มให้มันขี่ให้ชินเติมเกียร์หนึ่งให้ตึงอันนี้อีกเดี๋ยวจะออกได้ ได้ออกได้ดีกว่านี้อีกใช่ไหมแต่เราเอาที่ไหวเอาที่ไหวก่อนเราอย่าไปอย่าไปนั่น
เอาง่ายๆนะ คือ เราอยู่ข้างหน้าเสร็จปั๊บแล้วก็ถอยไปข้างหลังไปลำออก
นิดนึง ถ้าถ้ามันลอยปั๊บเราขยับคันเร่งนิดเดียวแล้วเติมได้เลยไปออกไปเลยไปไปก่อน
โนวานะมันมันขับยากจริงเหรอ
เออมันขับยาก
บางคนเขาถามว่าโนวานี่ขับยากจริงไหม
ขับยากแต่ถ้ามันวิ่งแล้วอ่ะวิ่งเลย วิ่งแล้ววิ่งเลย
ไม่ก็บางคนบอกอุ้ยร้อยห้าสิบนี่ขับยากกว่าเหรอ
ร้อยห้าสิบขับไม่ยากร้อยห้าสิบมันเป็นเครื่องร้อยห้าสิบแล้ว
อ
อันืนี้โนวามันเป็นข้อเวียงอะไรต่ออะไรมันต้องไปอัพทำอย่างอื่น
ม ก็เน้นในสนามนะป๋าเนาะ
เน้นเน้นนี่เราเน้นในสนามแล้วเรามาฝึก
เออ
ฝึกเอาว่าเออให้เด็กขี่มันขี่ได้อะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่
เราต้องมาฝึกกันที่สนามจริงๆเราอย่าไปฝึกกันแบบว่าถนน นั่นไม่ได้
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
คุณมาถูกทางแล้วนี่ผมไม่กลัวผมไม่กลัวครับกลัวครับได้ครับผมไม่กลัวครับ
นี่
ใครเหรอ โคตรเซียนโอ้